สวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชม ช่วงไลฟ์สดนะครับ หลังจากที่ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งจะเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้อย่างเหนื่อยเหมือนกันนะครับ สองประตูต่อหนึ่งมีเรื่องราวสำคัญสำคัญนะครับ เรามาคุยกันสักเล็กน้อยนะครับ หลังจบเกมนัดนี้นะครับ เพราะว่า ลิเวอร์พูลเองในช่วงโปรแกรมที่เหลืออยู่นะครับ ยังต้องการชัยชนะทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะไปหวังให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่ ผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เกมนัดนี้นะครับ มีจุดสำคัญสำคัญหลายอย่างที่เรามาคุยกันแบบ ในหลังจบเกมแล้วดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าเข้าเลยละกันเข้าเรื่องเลยละกัน เพราะว่าช่วงนี้มันก็เกือบจะเช้าแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับ จัดทัพเกมนี้นะครับ เปลี่ยนผู้เล่นนะครับ ในการเจอกับแอสตันวิลล่า เปลี่ยนจากนัดที่แล้วไป ห้า คนด้วยกันนะครับ โดยที่ พักโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นแค่ตัวสำรองนะครับ พักแอนดี้โรเบอร์สันนะครับ ไม่มีเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับ เป็นการให้พักแบบจริงจังเลย แล้วก็เปิดโอกาสให้คอสตาสซิมิกาสนะครับ ลงมาเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับ แดนกลางใช้ดาวรุ่งจากเคอร์ติสโจนนะครับ ประเดิมออกสตาร์ทเล่น ให้กับลิเวอร์พูลไปนะครับ โดยที่เก็บตัวทางด้าน จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ แล้วก็ติอาโก้คันทาร่าไว้นะครับ แดนหน้านะครับ อย่างที่บอกไม่มีซาร่าก็ใช้โชต้ามาเน่และดิอาสลงไปเล่นนะครับ ก็ถือว่า ดูไม่ได้อ่อนแรง ไม่ได้ไม่ได้อ่อนมากนะครับ แต่ว่าต้องเข้าใจเจอร์เกนคล็อปด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่า นอกจากที่โปรแกรมจะเตะถี่แล้วนะครับ ในวันเสาร์นี้ยังต้องไปเจอกับทางด้าน เชลซีอีกนะครับ ในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศ เพราะฉะนั้น การ กะเกณฑ์นะครับ การมองการไกลล่วงหน้าในการจัดทัพเนี่ย มันก็ยังเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่เจอร์เกนคล็อปจะมองข้ามไปไม่ได้ แล้วก็พอถึงเกมการแข่งขันจริงๆนะครับ ก็เริ่มเกมมาดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายเองก็พยายามจะ บุกใส่เข้าหากันเล่นคล้ายๆกันนะครับมีการเข้าบอลเร็วนะครับมีการเข้าบอลเร็วกันทั้งสองทีมแล้วก็กลายเป็นว่าแอสตันวิลล่าฉวยจังหวะช่วงต้นเกมนะครับขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับก็จากจังหวะการเปิดครอสบอลจากด้านข้างนั่นแหละครับเข้ามากลางประตูก็ทำให้ดักกลาสลุยนะครับมีโอกาสเอาชนะนะครับสองกองหลังลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มงจังหวะแรกไปแล้วก็ไปตามซ้ำนะครับลูกเซฟของอลิซงเบเกอร์เข้าไปอีก ก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลและเจอร์เกนคล็อปเองจะตกใจเหมือนกันนะครับกับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงต้นเกมแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องชื่นชมเหมือนกันนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้เสียขบวนมากเกินไปนะครับพวกเขายัง ทวงประตูคืนได้อย่างรวดเร็วในอีกสามนาทีต่อมานะครับก็เป็นจังหวะครั้งแรกของลิเวอร์พูลด้วยเช่นกันครับก็ต้องชมนะครับการ ขยันแล้วก็การเข้าบอลเร็วของโชต้านะครับที่ไปโฉบนะครับไปโฉบทำให้บอลปริ้นนะครับออกมาถึงทางด้านฟานไดตบกลับเข้ากลางไปแล้วก็เป็นโจเอลมาติปนะครับแต่ภาพรวมของเกมในนัดนี้นะครับมีจุดสำคัญตรงที่ว่า ยังมีความผิดพลาดกันอยู่นะครับแล้วก็ความผิดพลาดก็ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมานะครับทางฟาบินโญนะครับสาเหตุของการบาดเจ็บมาจากการเสียบอลนะครับแล้วก็พยายามที่จะสปรีด ตามเพื่อไปแย่งไล่บอลคืนแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อต้นขาหลังของเขามีปัญหานะครับแต่ดูจากทรงแล้วนะครับก็ ดูจากสีหน้านะครับดูจากอา อาการที่อยู่ ข้างสนามหลังจากที่ไปโดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้ว ยังมีลุ้นนะครับว่าฟาบินโญอาจจะหายจากอาการบาดเจ็บได้ทันเวลานะครับยังมีเวลาในวันพุธพฤหัสศุกร์นะครับอีกสามวันนะครับที่มาดูกันว่าอาการของฟาบินโญจะอยู่ในระดับไหนนะครับก็ อาจจะเป็นไปได้ว่าพอเริ่มมีอาการบาดเจ็บลักษณะนี้มันต้องเปลี่ยนตัวอยู่แล้วแหละแต่ว่าลิเวอร์พูลเองก็พยายามเซฟนะครับแล้วก็เอาจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมาคุมเกมแดนกลางนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นของลิเวอร์พูลในนัดนี้ก็เป็นเรื่องของแดนกลางนะครับในช่วงครึ่งแรกเป็นเรื่องของแดนกลางเพราะว่า เจอลูก ตันนะครับเจอลูกหนักๆเจอลูกเข้าบอลเร็วของทางด้านอ่าฟาอ่าทางด้านแอสตันวิลล่าแล้วดูเหมือนลิเวอร์พูลจะตั้งเกมไม่ค่อยได้ประกอบกับทางด้าน ฟูลแบ็กทั้งสองข้างนะครับแม้จะมีโอกาสเติมกันค่อนข้างเยอะแต่ลูกเปิดจากด้านข้างยังไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับลูกเกมออกมาค่อนข้างสูสีและดูเหมือนว่าเกมค่อนข้างอึดอัดเพราะว่า เราเห็นเลยว่าลิเวอร์พูลพยายามจะเร่งเกมนะครับจะเร่งเกมเพื่อจะเผด็จศึกให้ได้แต่ยิ่งเร่งเท่าไหร่นะครับมันก็เกิดความผิดพลาดแล้วก็เกิดให้แอสตันวิลล่ามีโอกาสได้โต้มาหลายๆครั้งเหมือนกันนะครับ จบครึ่งแรกไปนี่ดูเหมือนว่าเจอร์เกนคล็อปเองมีงานให้ต้องแก้ไขนะครับเพราะว่ากลางเนี่ยไม่สามารถจะคุมจังหวะบอลได้แล้วพอเปิดเกมในครึ่งหลังมาก็ดูเหมือนว่าปัญหานี้เริ่มได้รับการแก้ไขขึ้นมาเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลเริ่มมีความนิ่งขึ้นนะครับจ่ายบอลได้มากขึ้นแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะครับเริ่มมีการเจาะช่องบุกกดดันเข้าใส่แอสตันวิลล่าแล้วก็เริ่มพับให้วิลล่านะครับกองอยู่ในแดนของตัวเองแบบ กดดันได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เจอร์เกนคล็อปก็ยังแก้ปัญหาได้ถูกจุดด้วยการที่เอาติอาโก้คันตาร่านะครับลงมาคุมจังหวะนะครับในกลางให้ได้เพราะว่าตอนนั้นนะครับขาดคน control เกมอย่างแท้จริงเลยนะครับเคอร์ติสโจนแม้ว่าจะ ไม่ได้เลวร้ายก็เล่นได้ตามมาตรฐาน standard ธรรมดาของเขานะครับแต่ว่าถ้าจะเอาลูกทีเด็ดทีขาดจริงๆเนี่ยยังไงมันต้องเอาอัลคันตาร่าลงมาเพื่อที่จะควบคุมจังหวะแล้วก็จุดเริ่มต้นของประตูตีเสมอมันก็มาจากการเข้าไปปั๊มบอลแย่งของทางด้านอัลคันตาร่านะครับทำให้บอลหลุดออกมาแล้วก็ลิเวอร์พูลมีโอกาสได้โต้นะครับได้โต้กลับเร็วแล้วบอลไปถึงดีอาร์สจึงวางบอลแม่นๆนะครับแล้วก็มาเน่นะครับที่รับบทบาทศูนย์หน้าตัวเป้าก็เผด็จศึกแบบ ไม่พลาดนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องความผิดพลาดของเกมนัดนี้จริงๆแล้วลิเวอร์พูลอาจจะไม่เหนื่อยตั้งแต่ในในครึ่งแรกนะครับถ้าหากว่าลูกยิงจ่อๆของทางด้านนาบี้เกอิต้านะครับที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนปาดเลียดเข้ากลางมาลูกนั้นโอกาสเป็นประตูสูงถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ เกอิต้าดันไปยิงวืดนะครับก็ทำให้ชวดโอกาสแซงขึ้นนำตั้งแต่ในครึ่งแรกถ้าไม่อย่างนั้นแล้วทุกทุกอย่างน่าจะง่ายขึ้นนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับดูเหมือนว่าวิลล่าเองก็พยายามจะฮึด พยายามจะทวงประตู ข้อดีก็คือพวกเขาเองก็ ไม่ได้มาเล่นอุดแบบเต็มตัวสักเท่าไหร่มันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลนะครับไม่ ไม่ต้องมันเหนื่อยในการที่จะครองบอลเพื่อจะปั้นจังหวะมากมายนักนะครับมันยังมีช่องมีพื้นที่ให้ลิเวอร์พูลเล่นเพียงแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วจังหวะสุดท้ายของลิเวอร์พูลนั้นนะครับมันยังไม่ค่อยเฉียบขาดสักเท่าไหร่นะครับยิงตรงเป้าตรงกรอบก็ยังไม่ ถือว่าหวาดเสียวอะไรมากมายนะครับก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลค่อนข้างจะใช้พลังไปพอสมควรเหมือนเดิมนะครับแต่ คงจะต้องเรียกร้องความเห็นใจให้กับผู้เล่นมากนะครับเพราะว่านี่น่าจะเป็นเกมนัดที่ห้าสิบเก้าของลิเวอร์พูลแล้วนะครับที่ลงเล่นในฤดูกาลนี้นะครับเราเห็นได้ชัดเลยว่าในระยะหลังเนี่ยลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่อง ความเหน็ดเหนื่อยในการลงสนามเหมือนกันเนื่องจาก สองสัปดาห์ในหนึ่งสัปดาห์นี้ต้องเตะสองนัดแน่นอนนะครับมันก็เลยทำให้สภาพร่างกายมันค่อนข้างจะเปรี้ยนิดหน่อยแล้วก็ทำให้เจอร์เกนคล็อปจำเป็นนะครับที่จะต้อง rotation อย่างต่อเนื่องนะครับก็เชื่อว่าวันเสาร์นี้นะครับที่จะพบกับเชลซีนะครับในศึกฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับเนี่ย ลิเวอร์พูลน่าจะเตรียมความพร้อมให้เต็มที่นะครับพักให้เต็มที่เพราะว่า มันเป็นการชิงถ้วยใบที่สองซึ่งถ้าหากลิเวอร์พูลนะครับทำได้สำเร็จมันจะมีส่วนช่วยทางด้าน กำลังใจความฮึกเหิมนะครับบอลเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเข้าชิงชนะเลิศแล้วเป็นแชมป์ได้เนี่ยโมเมนตัมอะไรต่างๆนานามันอาจจะกลับมาช่วยให้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่นะครับกลับมาเป็นพลังพิเศษนะครับทำให้เกิดความกระชุ่มกระชวยในการลงเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจบเกมนะครับเกมนี้ก็ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับมีแปดสิบหกคะแนนเท่ากับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ แต่ยังเป็นเพียงแค่อันดับที่สองนะครับเพราะว่าผลต่างประตูได้เสียของลิเวอร์พูลยังเป็นรองทางด้านแมนซิตี้อยู่สามประตูนะครับโดย แมนซิตี้นะครับบวกอยู่หกสิบแปดลิเวอร์พูลบวกอยู่หกสิบห้านะครับแล้วลิเวอร์พูลนะครับลงเล่นมากกว่าหนึ่งนัดโดยที่วันพรุ่งนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มีโปรแกรมจะต้องออกไปเยือนวูฟแฮมตันเหมือนกัน ผู้สันทัดกรณีหลายๆคนนะครับก็มองว่าถ้าจะหลุด ถ้าแมนซิตี้จะแต้มหลุดมันอาจจะเป็นในนัดวูฟแฮมตันหรือนัดหน้าที่จะต้องออกไปเยือนทางด้านเวสต์แฮมนะครับเหตุผลมันมีอยู่ตรงที่ว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับวูฟแฮมตันเองค่อนข้างจะ มีผลงานที่ดีนะครับเหนือ แมนซิตี้เพราะว่าสามารถเอาชนะซิตี้ได้ทั้งไปและกลับเลยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเหลือเชื่อนะครับอีกอย่างหนึ่งคือในระยะหลังเนี่ยวูฟแฮมตันเป็นทีมที่คาดเดาลำบากนะครับบทจะดีก็ดีใจหายบทจะหลุดก็หลุดไปเลยเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะบุกไปเก็บชัยชนะเหนือวูฟแฮมตันได้ง่ายๆมันอาจจะต้องคิดใหม่แล้วเหมือนกันนะครับนี่พูดแบบเป็นกลางๆไม่ได้หมายความว่าเราเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วเราจะ มองให้วูฟเป็นฝ่ายชนะแต่ว่าผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับก็ลองมาดูกันว่าวันพรุ่งนี้นะครับวูฟแฮมตันจะสร้างทีเด็ดอะไรให้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือเปล่าเหมือนกันนะครับเพราะหากแมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มสะดุดอย่างที่ผมบอกมันอาจจะมีผลทางด้านจิตใจได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งที่บอกว่าเหตุผลในการที่จะมีสิทธิ์แต้มหลุดในการออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็เพราะว่าทางทีมขุนค้อนเนี่ยยังต้องการแต้มนะครับเพื่อจะทำอันดับไปเล่นในฟุตบอลยุโรปคล้ายๆกับที่สเปอร์เนี่ยแหละครับสเปอร์ ต้องการแต้มในการแข่งกับลิเวอร์พูลนัดที่แล้วเพราะว่าเขามีลุ้นที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่เหมือนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เกมที่ลอนดอนสเตเดียมมันเป็นเกมที่สำคัญของชาวเวสต์แฮมโดยเฉพาะนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเกมสุดท้ายนะครับที่มาร์คโนเบิลนะครับจะลงสนามในชุดของเวสต์แฮมเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับนี่ถือเป็นนักเตะในตำนานนะครับที่ลงเล่นให้กับเวสต์แฮมมาอย่างยาวนานเลยนะครับแล้วนักเพื่อนๆนะครับแล้วก็รวมถึงแฟนบอล ต้องการมอบของขวัญชิ้นพิเศษเป็นการอำลาให้กับมาร์คโนเบิลนะครับโดยทุกคนตั้งเป้ากันที่จะเอาชนะให้ได้เพราะว่ามันจะเป็นโชคสองชั้นของเขานอกจากจะเป็นของขวัญให้กับโนเบิลแล้วนะครับยังสร้างโอกาสที่ทำให้พวกเขากลับไปเตะในฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าได้นะครับเป้าหมายของพวกเขาคือการทำแต้มให้เหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่มองว่ามันอาจจะง่ายสำหรับซิตี้บางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับเดี๋ยวเรามาดูสักนิดนึงนะครับว่าหลังจบเกมไปนะครับทางด้าน มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับก็มีทางด้านจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาค่อนข้างจะพอใจกับเกมนัดนี้นะครับเพราะว่าเขาคิดว่ารุ่นน้องของเขาทุกคนเนี่ย ทำกันได้อย่างเต็มที่แล้วเหมือนกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้มาตั้งแต่เริ่มต้นเกมเพราะว่าเกมเนี้ยมันคงจะไม่ใช่เกมที่ง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็ออกมาเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่า ทีมเนี่ยดูเหมือนจะเล่นกันค่อนข้างอึดอัดแต่จริงๆแล้วทุกคนพยายามจะหาวิธีนะครับในการที่จะเข้าทำ ใส่ทางด้านแอสตันวิลล่าให้ได้นะครับมันก็เลยจะออกมาในลักษณะนี้แต่ในภาพรวมนั้นถือว่าทุกคนจัดการหน้าที่ของตัวเองได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็พยายามที่จะ รักษาผลงานอย่างนี้ออกไปให้ได้ต่อเนื่องนะครับจนกว่าจะจบฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าทีมยังมีงานที่ต้องทำนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางด้านจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับในช่วงหลังจากจบเกมนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย ตอนนี้มาดูคอมเมนต์กันสักนิดหนึ่งละกันนะครับ คุณธงชัยนะครับบอกสู้ๆเรายังมีโอกาสใช่ครับยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า โอกาสที่อาจจะดูน้อยลดน้อยลงไปแต่ก็ใช่ว่ามันยังไม่มีโอกาสนะครับสำหรับกองเชียร์แฟนพันธุ์แท้แล้วคงคิดว่า คงยังจะยังไม่หยุดเชียร์ยังหวังไปเรื่อยๆก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงสนาม ในเรื่องของ แต่รายการแข่งขันใดก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้า ดูบอลให้สนุกก็อย่าซีเรียสนะครับลิเวอร์พูลเองผมเชื่อว่านักเตะทุกคนมาถึงตรงจุดนี้ทุกคนถวายหัวให้กับ ผลงานของตัวของทีมในฤดูกาลนี้กันอย่างชัดเจนแล้วล่ะแต่ว่ามันจะได้กี่ถ้วยจะได้กี่รางวัลนะครับตรงนี้ถือว่า เป็น เป็นสิ่งที่เป็นโบนัสนะครับเป็นสิ่งที่เป็นผลตอบแทนแต่เรื่องของความมุ่งมั่นในภาพรวมทั้งหมดไม่มีอะไรที่ต้องน่าเสียใจเลยสำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปนะครับมีการออกมาพูดหลังจากจบเกมแล้วเหมือนกันนะครับ เจอร์เก้นคล็อปมองว่าประตูแรกนะครับของทางด้าน แอสตันวิลล่าที่ขึ้นนำลิเวอร์พูลไปก่อนอย่างรวดเร็วเนี่ย มันมีจังหวะล้ำหน้าอยู่ก่อนแล้วนะครับแล้วก็คิดว่ามันเป็นการผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วนะครับ เมื่อผู้ตัดสินปล่อยนะครับให้มันเล่นไปทีมเองก็ต้องเดินหน้าเพื่อที่จะทำผลงานกลับมาให้ได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็แอสตันวิลล่าเอง ก็ทำผลงานของตัวเองได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลเกิดปัญหาขึ้นไม่น้อยนะครับซึ่งทีมต้องใช้เวลาในการปรับตัว เพื่อที่จะกลับมาสู่เกมให้ได้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับเราแล้วก็ที่เขาเองก็ยอมรับนะครับว่าทีมยังมีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันแต่ว่าท้ายที่สุดก็ได้รับการแก้ไขกลับมาได้ทันเวลาเหมือนกันแล้วก็เก็บสามคะแนนได้เป็นผลสำเร็จนะครับนี่ก็เป็น สิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปได้ให้สัมภาษณ์ในบางส่วนนะครับหลังจากจบเกมนัดนี้นะครับ คุณณัฐวุฒิบอกว่าฟาบินโญอัปเดตพักสี่สัปดาห์นะครับถ้าพักสี่สัปดาห์ก็หมายความว่าฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็หมดสิทธิ์ด้วยเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวรอดูผมว่ามันต้องต้องสแกนอีกอีกอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติจริงฟาบินโญเอง ยังอยู่ในสนามแข่งขันอยู่เลยนะครับเพราะโดยทั่วไปแล้วผลสรุปออกมาเนี่ยจะต้องทำการตรวจเช็คกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับเอาเป็นว่า ขอบคุณคุณณัฐวุฒิแล้วกันนะครับที่รายงานความเคลื่อนไหวเข้ามาเพียงแต่ว่าเดี๋ยวขอเช็คให้มันละเอียดอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าท้ายที่สุด วันพรุ่งนี้น่าจะมีอะไรที่ชัดเจนออกมามากกว่านี้แล้วเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ในรายละเอียดต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับแล้วก็มีความคืบหน้านะครับในเรื่องของข่าวของซาดิโอมาเน่แถมให้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็ในช่วงประมาณเย็นๆหน่อยหัวค่ำหัวค่ำหน่อยก็จะมีข่าวตื่นตะลึงกันขึ้นมาว่าซาดิโอมาเน่นะครับจะย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นมิวนิกจะเอาซาดิโอมาเน่ไปอยู่กับทีมให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับแต่ท้ายที่สุดนะครับมันไม่ได้ มีคำยืนยันสำหรับเรื่องนี้ออกมามิมิหนำซ้ำนะครับยังเป็นเรื่องราวที่ถูกนำเสนอออกมาในทางตรงกันข้ามด้วยซ้ำว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลเองไม่ได้หนักใจอะไรเกี่ยวกับข่าวนี้เลยนะครับเพราะว่าปฏิกิริยาของซาดิโอมาเน่มันอยู่ในการที่มุ่งมั่นที่จะลงสนามนะครับในเกมกับแอสตันวิลล่ามากกว่า และที่สำคัญเลยก็คือว่าลิเวอร์พูลกับทางด้านเอเย่นของซาดิโอมาเน่เจรจากันในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กันไปในระดับหนึ่งนะครับแล้วจะมีบทสรุปกันในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็คาดว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะลงเอยกันด้วยดี สำคัญที่สุดตรงที่ว่าซาดิโอมาเน่ไม่เคยมี อาการของการที่จะอยากไปเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกเลยแม้แต่น้อยด้วยซ้ำนะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของซาดิโอมาเน่นะครับในในในช่วงค่ำๆมันจะมีข่าวแย้งแล้วก็ค่อนข้าง confirm โผล่ออกมาด้วยเหมือนกันนะครับจากนักข่าวที่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้พอสมควรนะครับผมก็ยังเชื่อว่าซาดิโอมาเน่นะครับยังไม่ไปไหนหรอก ท้ายที่สุดเขาก็จะลงเอยกับลิเวอร์พูลเพราะว่าดูเขาเริ่มมีความสุขกลับมามีความสุขแล้วก็ มีความสำคัญรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญในการลงสนามให้กับลิเวอร์พูลมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่กลับมาจากศึกแอฟริกันเนชั่นคัพแล้วก็เขาคว้าแชมป์ได้สำเร็จที่สำคัญคือถ้าเขาสามารถ คว้ารางวัลต่างๆได้มากมายนะครับเขามีสิทธิ์ลุ้นถึงบัลลงดอร์ในชุดลิเวอร์พูลด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว สำหรับซาดิโอมาเน่ผมยังเชื่อว่าการเจรจาสัญญาใหม่ไม่น่าจะยากนะครับในขณะเดียวกันโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับยังไม่มีบทสรุปออกมาและดูเหมือนกับ สีหน้าของเขาก็ไม่ค่อยจะมีความมั่นใจอะไรสักเท่าไหร่ในระยะหลังนะครับเพราะว่านับตั้งแต่กลับมาจากศึกแอฟริกันเนชั่นคัพด้วยเหมือนกันนะครับเขาเองค่อนข้างจะมีฟอร์มการเล่นที่ drop ลงไปนะครับแล้วก็มันอาจจะเป็นเรื่องของ สภาพจิตใจบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เรื่องสัญญายังไม่สามารถที่จะลงตัวลงเอยได้อย่างที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้นะครับแล้วก็บทสรุปสำหรับตัวเขาเองก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนออกมานะครับแม้กระทั่งเจอร์เก้นคล็อปต่อสัญญาใหม่ออกไปแล้วเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเรื่องนี้ก็ดูเงียบหายไปอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันเราต้องมาดูกันว่า โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือเปล่านะครับในขณะเดียวกันมาเน่ผมว่ายังอยู่นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับกองหน้าชาวเซเนกัลที่ผลงานตอนนี้นะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่ยิงประตูกลับมาฮอตที่สุดในช่วงนี้นะครับเพราะว่านับตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมารู้สึก ซาดิโอมาเน่นี่จะยิงไปแปดประตูแล้วนะครับถือว่าฮอตในช่วงนี้แล้วก็เป็นกำลังสำคัญนับตั้งแต่ถูกจับมาเล่นเป็นหน้าเป้าให้กับลิเวอร์พูลนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วก็ใครที่เข้ามาชมย้อนหลังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยละกันนะครับในขณะที่ใครที่ชมผ่านการถ่ายทอดทาง YouTube นะครับแล้วก็เห็นงาน YouTube ที่แปะเอาไปโพสต์ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะครับว่าช่วยกด Subscribe กดแชร์กดอะไรก็ได้นะครับให้เป็นกำลังใจให้กับแปะด้วยเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตมีบทสรุปสำหรับหลังเกมพอประมาณเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวจะต้องไปเขียนงานลงเพจให้เพื่อนๆได้อ่านกันในวันพรุ่งนี้เช้าอีกนะครับยังไม่ได้นอนนะครับแล้วก็สำหรับคอบอลนะครับที่ตามหาเว็บที่มั่นคงนะครับจ่ายตรงไม่ช้าค่าน้ำสูงเสียดฟ้าผมขอแนะนำยูฟ่าแปดร้อยนะครับเว็บที่อยู่คู่กับสายกีฬามานานแล้วคุณจะลืมที่อื่นไปเลยย้ำนะครับยูฟ่าแปดร้อยจำง่ายๆแค่แปดร้อยนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนานาหลังจบเกมนัดนี้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวแปะจะรายงานลงเพจให้ทุกคนรับทราบกันอีกครั้งนะครับยังไงก็แล้วแต่สามแต้มสำหรับคืนนี้ยังเป็นข่าวที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลอยู่นะครับเราก็ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีกันนะครับเราก็กลับมาพบกันใหม่ในช่วงไลฟ์สดประจำหลังเกมละกันนะครับวันนี้แปะขอลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ